สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งกับรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์ทางสถานีวิทยุมก.แห่งนี้ครับ รายการนี้ผลิตโดยฝ่ายเผยแพร่งานวิจัย สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รายการของเราเป็นรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวผลงานวิจัยดีๆของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อให้คุณผู้ฟังได้นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือเพื่อเสริมสร้างรายได้ให้กับตนเอง โดยมีกระผมวิทยวัฒน์ยุทธโกษาเป็นผู้ดำเนินรายการครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้กระผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากครับ เป็นผลงานวิจัยการเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของกล้วยไม้ประดับของไทยครับ ซึ่งเป็นผลงานของผู้ช่วยศาสตราจารย์พัชรียาบุญก่อแก้ว ภาควิชาพืชสวนคณะเกษตรบางเขนครับ ก่อนอื่นเรามาฟังความสำคัญของกล้วยไม้กันก่อนนะครับ ว่ามีความสำคัญต่อการส่งออกอย่างไร และวัตถุประสงค์ในการเพิ่มศักยภาพมีอะไรบ้าง ผู้ฟังทราบไหมครับว่ากล้วยไม้นับเป็นไม้ดอกที่มีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ ในการส่งออกไปสู่ตลาดโลกเลยทีเดียวครับ โดยที่กล้วยไม้ส่วนใหญ่ที่ทำรายได้เข้าสู่ประเทศไทยได้แก่กล้วยไม้ตัดดอกในสกุลหวายครับ แต่ในปัจจุบันนี้ความต้องการไม้ดอกกระถางมีความสำคัญเพิ่มมากขึ้น เมื่อพิจารณาจากตัวเลขการส่งออกกล้วยไม้กระถางในหลายปีที่ผ่านมานี้ก็จะมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และในวงการไม้ดอกไม้ประดับต้องการสินค้าใหม่ที่มีความหลากหลายอยู่ตลอดเวลาครับ ดังนั้นการผลิตกล้วยไม้พันธุ์ใหม่ที่มีความสวยงามและมีคุณภาพจึงนับเป็นสิ่งสำคัญในการเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของกล้วยไม้ไทย เนื่องจากกล้วยไม้นับเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งของโลก ซึ่งนับว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ส่งออกกล้วยไม้รายใหญ่ของโลก ประเทศหนึ่งเลยครับ และยังมีปริมาณการส่งออกกล้วยไม้ตัดดอก และกล้วยไม้ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองพัน ล้านบาทเลยทีเดียวครับ หากนักวิจัยสามารถพัฒนากล้วยไม้พันธุ์ใหม่ได้อย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอจะสามารถขยายตลาดและเพิ่มปริมาณการส่งออกได้มากยิ่งขึ้นครับ ผู้ฟังครับ ในปัจจุบันผู้ผลิตและผู้ค้าไม้ดอกไม้ประดับนั้นพยายามหาพืชชนิดใหม่ๆ โดยเฉพาะพืชพื้นเมืองต่างๆ ที่ไม่เคยได้นำมาจำหน่ายหรือใช้ประโยชน์ การพัฒนาพันธุ์พืชพื้นเมืองจึงเป็นการเพิ่มศักยภาพของการตลาด และการส่งออกกล้วยไม้พื้นเมืองของไทย การปรับปรุงพันธุ์กล้วยไม้พื้นเมืองให้เป็นที่ต้องการของตลาดต้องอาศัยความชำนาญ และประสบการณ์ด้านการปรับปรุงพันธุ์ และในด้านการตลาดพอสมควรครับ ประเทศไทยเป็นแหล่งกำเนิดของกล้วยไม้ดินพื้นเมืองในสกุลต่างๆหลายชนิด ที่ดอกมีลักษณะสวยงาม และนิยมปลูกกันมาก ได้แก่กล้วยไม้ดินในสกุลฮาเบนาเลีย แพคเทลิส สกุลคาเลนเท และสกุลสเปกโทโลติส คุณผู้ฟังครับ มีหลายชนิดที่มีลักษณะช่อดอกและใบที่สวยงามสามารถนำมาพัฒนาทำเป็นไม้ดอกกระถางได้ ซึ่งปัจจุบันการพัฒนาเป็นลักษณะการค้าการส่งออกไปยังต่างประเทศยังมีน้อยมาก และมีเพียงบางชนิดเท่านั้นครับ เช่นนางอวดสาคริก และพวกเอื้องดินใบหมาก การพัฒนาพันธุ์พืชพื้นเมืองจึงเป็นการเพิ่มศักยภาพของการตลาด และการส่งออกกล้วยไม้พื้นเมืองของไทย การปรับปรุงพันธุ์กล้วยไม้พื้นเมืองให้เป็นที่ต้องการของตลาด ต้องอาศัยความชำนาญและประสบการณ์ด้านการปรับปรุงพันธุ์และด้านการตลาด ปัจจุบันนักปรับปรุงพันธุ์ได้ให้ความสนใจพัฒนาพันธุ์กล้วยไม้สกุลสเปกโทโลติส หรือพวกเอื้องดินใบหมาก เพื่อใช้เป็นไม้กระถาง โดยมีแนวความคิดของการพัฒนา คือสามารถประดับได้ทุกสถานที่ ทรงต้นกระทัดรัด ออกดอกง่ายและสามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปี มีสีสันสดใสและดอกบานทนครับ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับ ส่วนการวิจัยในครั้งนี้จึงใช้กล้วยไม้ลูกผสมสองสายพันธุ์ นั่นก็คือลูกผสมจุฬาลักษณ์ ซึ่งมีลักษณะทรงต้นกระทัดรัด ช่อดอกพลูไม่ยาวจนเกินไป และลูกผสมสีเหลือง ซึ่งมีการแตกกอที่ดี มีความเหมาะสมที่จะนำมาใช้ในการปรับปรุงพันธุ์ เพื่อเป็นไม้กระถางในอนาคตได้ แต่ข้อมูลพื้นฐานที่จำเป็นในการปรับปรุงพันธุ์กล้วยไม้ยังมีไม่เพียงพอครับ โดยเฉพาะในส่วนของความสามารถในการผสมตัวเอง และผสมข้ามสายพันธุ์ การศึกษาทางด้านเซลล์วิทยา ในสภาพธรรมชาติกล้วยไม้ดินมีการเจริญของลำต้นอยู่เหนือพื้นดิน และมีการเจริญของรากอยู่ภายในดิน ทำให้การศึกษาของเซลล์วิทยาทำได้ยากครับ เนื่องจากรากของกล้วยไม้ที่เจริญอยู่ในดินนั้น มีลักษณะที่แข็งมากและเป็นสีน้ำตาล ดังนั้นการศึกษาชนิดของวัสดุปลูกที่เหมาะสมในการเกิดรากที่สมบูรณ์ สะอาด เหมาะสมสำหรับการวิเคราะห์ทางเซลล์วิทยาและเทคนิคต่างๆที่เหมาะสมในการเตรียมเนื้อเยื่อปลายราก เพื่อการศึกษาจำนวนโครโมโซมจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับ มาฟังวิธีของการวิจัยในครั้งนี้กันนะครับ การทดลองที่หนึ่ง การศึกษาทางเซลล์วิทยาครับ อันดับแรกเลยนะครับ ทำการเลือกต้นพืชที่มีความสมบูรณ์ ปราศจากโรคและมีการเจริญเติบโตเต็มที่ ทำการแยกกอจากดินเดิมลงกระถางพลาสติกขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สอง นิ้ว เพื่อเปรียบเทียบวัสดุปลูก ห้า ชนิดครับ ได้แก่กาบมะพร้าวสับ กาบมะพร้าวสับและทราย อัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ทราย ขุยมะพร้าว และพีชมอส ปลูกเลี้ยงภายในโรงเรือนพลาสติกเป็นเวลา สอง สัปดาห์ บันทึกจำนวนรากและความยาวของราก และลักษณะความสมบูรณ์ของรากที่เจริญในเครื่องปลูกแต่ละชนิด จากนั้นคัดเลือกรากที่สะอาดและสมบูรณ์ตัดส่วนปลายของปลายรากที่กำลังเจริญเติบโต สังเกตจากรากจะมีสีขาวและปลายรากจะมีสีเหลือง ขั้นตอนแรกศึกษาช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเก็บตัวอย่างปลายราก โดยตัวอย่างที่เวลา เก้าถึงสิบสี่ นาฬิกาครับ ส่วนตัดปลายรากให้มีความยาว ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร ล้างด้วยน้ำสะอาด ขั้นตอนที่สอง เปรียบเทียบผลการใช้และไม่ใช้สารละลายไฮดรอกซิลิกนอรีน ความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง โมลาร์ เป็นเวลา สาม และ หก ชั่วโมงที่อุณหภูมิ สี่ องศาเซลเซียส หลังจากแช่ในสารละลายไฮดรอกซีควิกนอรีน ล้างรากด้วยน้ำกลั่น สองถึงสาม ครั้ง แช่ปลายรากในน้ำยาคงสภาพเซลล์ที่ประกอบด้วยเอทานอล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และกรดอะซิติกเข้มข้นอัตราส่วน สามต่อหนึ่ง นาน แปด ชั่วโมงที่อุณหภูมิ สี่ องศาเซลเซียส ล้างปลายรากให้สะอาดแล้วนำไปย่อยด้วยสารละลายไฮดรอกคลอริก ความเข้มข้น หนึ่ง นอร์มอล นาน แปด นาทีที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียส ล้างด้วยน้ำกลั่น สองถึงสาม ครั้ง ตัดเฉพาะส่วนของปลายรากที่มีสีขาวขุ่น วางบนแผ่นสไลด์ย้อมด้วยสีย้อม นำแผ่นสไลด์ไปศึกษาภายใต้กล้องจุลทรรศน์ เลือกเซลล์ที่มีการแบ่งนิวเคลียสในระยะเมตาเฟส นับจำนวนโครโมโซมที่เห็นชัดเจนและกระจายตัวเต็มที่ แล้วบันทึกภาพ หลังจากที่ทราบวิธีการวิจัยกันบ้างแล้ว ช่วงหน้าเรามาฟังผลของการวิจัยกันนะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับ จากการศึกษาชนิดของวัสดุปลูกที่เหมาะสมในการเกิดรากของลูกผสมพันธุ์จุฬาลักษณ์ พบว่าขุยมะพร้าวและพีชมอสให้จำนวนรากเฉลี่ยระหว่างประมาณ หกถึงแปด ราก ซึ่งเป็นจำนวนรากเฉลี่ยที่มากกว่าการปลูกในวัสดุอื่นๆครับ ส่วนลูกผสมสีเหลืองเมื่อปลูกในดินให้ผลแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ กับทุกวัสดุปลูกชนิดอื่น คือให้จำนวนรากเฉลี่ยสูงสุด ห้า ราก และมีความยาวของรากมากที่สุดเมื่อปลูกในพีชมอสและกาบมะพร้าวสับบวกกับทราย หนึ่งต่อหนึ่ง ครับ และคุณภาพของรากที่ได้จากการใช้กาบมะพร้าวสับ กาบมะพร้าวสับบวกกับทราย หนึ่งต่อหนึ่ง ขุยมะพร้าวและพีชมอสมีลักษณะคล้ายกันคือมีสีขาว ผิวเรียบ และมีขนาดสม่ำเสมอ ส่วนรากที่ได้จากวัสดุปลูกที่มีทรายเป็นส่วนประกอบเพียงอย่างเดียว พบว่ารากจะค่อนข้างแข็งและผิวมีลักษณะขรุขระครับ จากการเก็บตัวอย่างปลายรากของพืชทดลองในช่วงเวลา เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม และ สิบสี่ นาฬิกา แล้วนำไปผ่านขั้นตอนการเตรียมเนื้อเยื่อ เพื่อศึกษาจำนวนโครโมโซมพบว่าการเก็บตัวอย่างปลายรากของกล้วยไม้ดินใบหมากลูกผสม จุฬาลักษณ์และลูกผสมสีเหลืองที่เวลา เก้าถึงสิบ นาฬิกา พบเซลล์อยู่ในระยะอินเตอร์เฟสและโปรเฟสมากที่สุด คือเซลล์และนิวเคลียสที่มีขนาดใหญ่ โครโมโซมเกาะรวมกันเป็นกลุ่มก้อน ส่วนเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาได้จำนวนเซลล์ที่อยู่ในระยะเมตาเฟสมากที่สุด สามารถตรวจนับจำนวนโครโมโซมได้ง่ายและที่เวลา สิบสองถึงสิบสี่ นาฬิกาจะพบเซลล์ที่อยู่ในระยะแอนาเฟสและระยะทีโลเฟสเป็นส่วนใหญ่ครับ เมื่อใช้สารละลายไฮดรอกซีควิกนอลีนในการหยุดวงชีพเซลล์เป็นเวลา สาม และ หก ชั่วโมงพบว่าโครโมโซมหดสั้นและกระจายตัวออกจากกัน ทำให้เห็นรูปทรงของโครโมโซมชัดเจนครับซึ่งให้ผลไม่แตกต่างกันเมื่อใช้สารละลายหยุดวงชีพเซลล์เป็นเวลา สาม และ หก ชั่วโมง สำหรับเซลล์ที่ไม่ผ่านการหยุดวงโคชีพเซลล์แสดงโครโมโซมที่ค่อนข้างยาวและไม่กระจายตัว จากการศึกษาจำนวนโครโมโซมของพืชทดลองโดยใช้เทคนิคการเตรียมเนื้อเยื่อดังที่กล่าวมาข้างต้นพบว่ากล้วยไม้ดินลูกผสมจุฬาลักษณ์และลูกผสมสีเหลืองมีจำนวนโครโมโซมที่เท่ากันครับ เพื่อฟังครับ ส่วนวัสดุปลูกที่เหมาะต่อการเกิดรากควรจะสามารถเก็บกักความชื้นได้ดี ให้รากที่สมบูรณ์และสะอาด เช่นขุยมะพร้าว กาบมะพร้าว และพีทมอส แต่ไม่ควรใช้วัสดุปลูกที่มีทรายเป็นส่วนผสมหลัก เพราะหากล้างไม่สะอาดจะทำให้กระจกปิดสไลด์แตกขณะทำสควีชชิ่ง อีกทั้งยังทำให้รากแข็งไม่สะดวกในการใช้เอนไซม์ย่อยผนังเซลล์ด้วยครับ ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการศึกษาการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสของกล้วยไม้ดินใบหมากลูกผสมจุฬาลักษณ์และลูกผสมสีเหลืองคือเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับ สอดคล้องกับรายงานการศึกษาช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเก็บตัวอย่างปลายรากในกล้วยไม้แผ่นดินเย็นพันธุ์ เอช เค อาร์ ซี ศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ปลายรากมีการแบ่งเซลล์เป็นจำนวนมาก การใช้สารละลายไฮดรอกซีควิกนอไลน์ในการหยุดวงชีพเซลล์ ช่วยให้การวิเคราะห์ผลมีความถูกต้องและแม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ เนื่องจากมีคุณสมบัติในการยับยั้งการเกิดเส้นใยสปินเดิล ทำให้โครโมโซมหดสั้นและกระจายตัว จากการทดลองพบว่าระยะเวลาในการหยุดวงชีพเซลล์ สาม และ หก ชั่วโมง ให้ผลไม่แตกต่างกัน ดังนั้นในการปฏิบัติงานควรใช้เวลาในการหยุดวงชีพเซลล์เพียง สาม ชั่วโมง เพื่อเป็นการร่นเวลาในการเตรียมเนื้อเยื่อเพื่อศึกษาจำนวนโครโมโซมต่อไปครับ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับมาต่อกันกับการทดลองที่สองกันนะครับ คือการศึกษาความสามารถในการผสมตัวเองและผสมข้ามสายพันธุ์ เป็นการศึกษาความมีชีวิตของกลุ่มเรนูของกล้วยไม้ดินใบหมากลูกผสมสองสายพันธุ์ ได้แก่ลูกผสมจุฬาลักษณ์และลูกผสมดอกสีเหลือง โดยการย้อมสีครับ จากนั้นทำการผสมตัวเองและผสมข้ามแบบสลับพ่อแม่ระหว่างสายพันธุ์ผสมเกสรกล้วยไม้ดินใบหมากในช่วงเวลา เจ็ดถึงเก้า นาฬิกา และ สิบหกถึงสิบเจ็ด นาฬิกา เลือกดอกที่ยังไม่ได้รับการผสมเกสร ดอกที่มีสีสันสดใสและสมบูรณ์ ต่อจากนั้นเลือกดอกที่อยู่บริเวณโคนช่อเพื่อให้อาหารไปเลี้ยงฝักอย่างพอเพียง และป้องกันการหักของก้านช่อดอก เลือกเกสรเพศผู้ที่มีสีเหลืองสดใส จากนั้นใช้ไม้จิ้มฟันที่สะอาดและเตะแตะเกสรเพศผู้ออกมาแล้วนำไปใส่ยอดเกสรเพศเมียครับ ซึ่งมีลักษณะเป็นแอ่งน้ำมีน้ำเมือกเหนียวคล้ายแป้งเปียก กดเบาๆเพื่อให้เกสรเพศผู้ติดสนิท ใช้ไหมพรมผูกที่ก้านดอกที่ทำการผสมเกสรไว้ จากนั้นใช้ถุงกระดาษคลุมดอกไว้ เพื่อป้องกันเกสรที่ไม่ต้องการ หลังการผสมเกสรดูแลรดน้ำกล้วยไม้เป็นประจำทุกเช้า หลังจากติดฝักประมาณ สาม สัปดาห์ บันทึกข้อมูลอัตราการผสมติด และการทำเก็บฝักเพื่อศึกษาลักษณะทางกายภาคต่อไปครับ ผู้ฟังครับ การศึกษาความสามารถในการผสมตัวเองและผสมข้ามสายพันธุ์ ก่อนทำการผสมเกสรได้ศึกษาความมีชีวิตของกลุ่มเรนูภายใต้กล้องจุลทรรศน์ ด้วยการย้อมสี พบว่ากลุ่มผสมจุฬาลักษณ์และกลุ่มผสมสีเหลือง มีค่าเฉลี่ยความมีชีวิตของกลุ่มเรนูประมาณ แปดสิบสอง และ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับครับ การผสมตัวเองของลูกผสมจุฬาลักษณ์มีอัตราการผสมติดอยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และการผสมตัวเองของลูกผสมสีเหลืองมีอัตราการผสมติด เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนการผสมข้ามสายพันธุ์เมื่อให้ลูกผสมจุฬาลักษณ์เป็นต้นแม่พบว่ามีอัตราการผสมติด หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ และเมื่อให้ลูกผสมสีเหลืองเป็นต้นแม่มีอัตราการผสมติดเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับก็ฟังครับ หลังจากการผสมพันธุ์กล้วยไม้ดินลูกผสมแล้ว ต้องรอฝักที่ติดให้เจริญจนถึงอายุที่เหมาะสม จึงจะนำมาเพาะเลี้ยงในอาหารสงเคราะห์เพื่อให้เมล็ดงอก และพัฒนาจนเป็นต้นกล้า ซึ่งจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน ในรายงานความคืบก้าวหน้างานวิจัยในครั้งนี้ จึงยังไม่สามารถรายงานผลเกี่ยวกับลักษณะของลูกผสมได้ครับ ไว้เดี๋ยวกระผมจะมาถ่ายทอดความรู้ต่อไปครับ ก็ฟังครับ จากการทดลองดังกล่าว เราเห็นผลของการเปรียบเทียบผลของวัสดุปลูกทั้ง ห้า ชนิดที่เหมาะสมต่อการเพิ่มจำนวน และคุณภาพรากของกล้วยไม้ดินใบหมากลูกผสมทั้งสองชนิด นั่นก็คือจุฬาลักษณ์และลูกผสมสีเหลือง การ การนับจำนวนโครโมโซม และการผสมตัวเองของลูกผสมจุฬาลักษณ์มีอัตราติดกี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของโครงการวิจัยเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของกล้วยไม้ประดับของไทย เพื่อศึกษาพัฒนากล้วยไม้พื้นเมืองโดยวิธีการผสมพันธุ์ การชักนำให้เกิดการกลายพันธุ์ให้เป็นที่ต้องการของตลาด และศึกษาปัจจัยต่างๆที่มีอิทธิพลต่อการผลิต การเจริญเติบโตและพัฒนาของกล้วยไม้พื้นบ้าน และลูกผสมในสภาพปลอดเชื้อ เพื่อนำความรู้เรื่องของปัจจัยต่างๆ ที่มีอิทธิพลต่อการผลิตกล้วยไม้มาใช้ในการปรับปรุงเทคโนโลยีการผลิตอย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญเพื่อศึกษาภาชนะและวัสดุปลูกที่เหมาะในการทำเป็นไม้ดอกกระถาง โดยศึกษาสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของกล้วยไม้ในสภาพที่เป็นไม้ดอกกระถาง เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพในการส่งออกต่อไปครับคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังครับกระ กระผมหวังว่าสาระในวันนี้คงเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังบ้างนะครับ คุณผู้ฟังสามารถติชมรายการหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โดยการเขียนจดหมายมายังหน้าซอง จากรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ตู้ปนหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด ปตฟ.เกษตรศาสตร์ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สาม หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ สำหรับวันนี้รายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ได้หมดเวลาลงแล้วครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ